นี่ครับสภาพท่อ GTX อันนี้ต้องคอ คอน่าจะเชื่อมมาครับ นี่ครับ มีรอยบุบตามอายุการใช้งานครับ ตอนนี้มีรอยผ่าด้วยครับ นี่ครับ สภาพมันก็คือยัง ถ้าเกิดว่า เอาไป เอาไป modify ใหม่ เอาไปผ่าแล้วก็เอาไปเคาะใหม่ครับ น่าจะได้ครับ เพราะทรง ทรงก็ยังได้อยู่นะครับเนี่ย นะครับ แต่ช่วง ตรงคอนี้สวยอยู่ ครับนี่ครับ มีรอยบุบตามอายุการใช้งานครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม